ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าวใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาวพีอาร์ศาลปกครองรายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศาลปกครองที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่ข่าวการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองเชียงใหม่นะคะ โดยเป็นกรณีที่มีผู้ยื่นฟ้องกรมการขนส่งทางบกอธิบดีกรมการขนส่งทางบกสำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยาและฝ่ายทะเบียนสำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยาต่อศาลปกครองเชียงใหม่ค่ะ จากกรณีที่นายทะเบียนไม่ดำเนินการต่อภาษีรถยนต์ให้เนื่องจากผู้ฟ้องคดีรายนี้มีใบสั่งจราจรที่ยังไม่ได้ชำระค่าปรับค้างอยู่ค่ะ ซึ่งหากคดีนี้มีความเคลื่อนไหวอย่างไรเราจะนำมาเล่าให้ฟังกันต่อไปนะคะ
มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่น่าสนใจของศาลปกครองกันบ้างนะคะ สำนักงานศาลปกครองโดยสำนักประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนนิติบุคคลและคณะกรรมการของหมู่บ้านจัดสรรในเขตกรุงเทพมหานครร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานศาลปกครองพบประชาชนออนไลน์ประจำปีพ.ศ. 2567 เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของศาลปกครองกระบวนการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองและแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองและใช้สิทธิ์ในการฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้อย่างถูกต้องค่ะ โดยสามารถร่วมรับฟังการบรรยายพิเศษในหัวข้อความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองที่เกี่ยวข้องกับหมู่บ้านจัดสรรในวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์นี้เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Cisco WebEx Meetings และถ่ายทอดสดผ่าน Facebook ของสำนักงานศาลปกครองโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 021411173 และ 021411150 หรือสายด่วนศาลปกครอง 1355 ในวันและเวลาราชการค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้กับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆจากสำนักงานศาลปกครองนครสวรรค์นะคะ สำนักงานศาลปกครองนครสวรรค์ขอเชิญชวนผู้สนใจเข้ารับการอบรมโครงการเสริมสร้างหลักปฏิบัติราชการที่ดีจากคำวินิจฉัยของศาลปกครองและให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของศาลปกครองและการใช้สิทธิทางศาลในหัวข้อแนวทางการปฏิบัติราชการจากคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดเรื่องศาลปกครองกับการตรวจสอบการใช้อำนาจทางปกครองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ โดยสามารถเข้ารับการอบรมได้ฟรีผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Cisco WebEx Meeting และ Facebook Live ของสำนักงานศาลปกครองนครสวรรค์ในวันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ